ต้องให้เครดิต
มวยคู่เอกครับมวยคู่เอก
ถูกต้องครับเชิญครับ ท่านอาจารย์ต้นบัวขาวมอบเดิมพัน นี่ ท่านอาจารย์บอกไว้ก่อนนะบอกว่า ดอกไม้ผีสิง ดอกไม้มรณะ นี่สุดท้ายท้ายสุด โอ้โห และสำหรับคู่ต่อไปครับบรรดาแฟนมวย ที่เคารพรักทุกท่านครับนำบรรยากาศผู้นำรายการกันเลย โดยเฉพาะรายการวันนี้ทางด้านของศึกดาวรุ่งสิงห์มวยวินคาราสิ ก็เข้าสู่บรรยากาศผู้นำรายการกันเลย เพื่อเป็นการเสียเวลาครับนักมวยทางด้านมุมแดง ดาวเด่นดาวดังมังกรน้ำจืดจากเมืองน้ำดำมังกรทองเจดีมวยไทย ผู้ชกคู่ต่อกรครับจากเมืองดอกบัวงามกระต่ายทองสันติอุบล